สวัสดีที่คุนหมิงค่ะ มาเดินเล่น ย่างเล่นกันค่ะ วันนี้มีแดด สิบเก้า องศามีแดด อากาศเย็นสบาย ที่เมืองคุนหมิง เขาก็จะมีแม่น้ำตัวนี้ไหลผ่าน รอบตัวเมือง นี่ตึกตึกเขา ตึกใหม่ๆเขานะทำใหญ่ๆสูงๆ นี่เป็นตึกเก่า กลางคืนสวยไหม เปิดไฟเต็มเลยสว่างสวยมาก แต่หนาวไม่ได้มา เมืองนี้รถเยอะ ผู้คนเร่งรีบ มีรถเมล์วิ่งผ่าน
咋他要你了？
มีจักรยานเอาไว้ให้เช่า เช่าปั่นจักรยานได้ ใช้สแกนจ่าย ใช้สแกนจ่ายแล้วก็เอาจักรยานไปได้เลย
Okay.
มาร์เก็ต
And we, when we go back, we go over there. Hmm, this way. No, we have to go over.